สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ปีใหม่อยู่ที่ตำบลบ้านมะเกลือ เมืองปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ แต่ถ้าทุกคนมองหาต้นมะเกลือส่วนนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่าส่วนที่นี่คือนี่เลย ฝรั่งกิมจูค่ะ ผลไม้อัตลักษณ์จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ทุกคนคะและตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางสวนฝรั่งกิมจูค่ะ ซึ่งเราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรผู้ปลูกฝรั่งกิมจูของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากให้เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะว่า เริ่มต้นปลูกฝรั่งกิมจูได้ยังไงคะ
ครับ การเริ่มต้นการปลูกฝรั่งกิมจูเนี่ยเราเปิดเปิดในเรื่องของการปลูกเนี่ยมาประมาณตกเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ
โอ้
ถามว่าฝรั่งกิมจูเนี่ยมีดีอะไรของ
อืม
ตำบลวัดมะเกลือหนึ่งคือรสชาติหวานกรอบเนื่องจากส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นกลุ่มชุดดินที่ สามสิบสาม ชื่อกลุ่มชุดดินของกำแพงเพชร ซึ่งเป็นดินน้ำไหลทรายมูล
อืม มีความพิเศษยังไงคะ
ซึ่งเหมาะ ครับซึ่งมันมีความพิเศษคือมันมีความเหมาะสมในเรื่องของการปลูกฝรั่ง
ที่นี่เรามีการดูแลฝรั่งกิมจูมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ครับถามว่าดูแลเราเริ่มต้นจากการผลิตนะครับเราจะมีหน่วยงานที่เข้ามาส่งเสริมให้เกษตรกรลดต้นทุนสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครสวรรค์สำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ได้เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของ
ค่ะ อืม
การที่จะทำยังไงให้ลดต้นทุนแล้วก็ใช้สารชีวพันธุ์นะครับส่งเสริมในด้านวิชาการในเรื่องการการส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนนะครับและพร้อมกับส่งเสริมในเรื่องของการแปรรูป
ค่ะ อา
นะครับแปรรูปซึ่งณปัจจุบันนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์ของเราด้วยกัน สี่ห้า ตัวอย่าง
มีอะไรบ้างคะ
อย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับ มีคุกกี้ฝรั่งนะครับ
คุกกี้ฝรั่ง
สอง มีในเรื่องของไดฟุกุ
นี
นี่ครับมานครสวรรค์ต้อง
่ ใช
ไดฟุกุแต่ไดฟุกุจากไส้ฝรั่ง
่
มีน้ำฝรั่งสด
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยผลผลิตเราสามารถทานได้ทั้งปีหรือว่ามีช่วงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ฝรั่งกิมจูตำบลวัดมะเกลือมีผลผลิตทั้งปีนะครับแต่เกษตรกรจะออกมากก็คือในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกุมภาใช่
แล้วในเรื่องของราคาล่ะคะ มีการจำหน่ายที่ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ลักษณะเกษตรกรขายปลีกก็จะอยู่ที่ประมาณกิโลละสามสิบห้าบาทของกิมจูนะครับ
อืม ค่ะ แล้วช่องทางการติดต่อล่ะคะ คุณผู้ชมฟังแล้วโหเห็นว่าที่นี่รสชาติไม่เหมือนที่อื่น ถ้าอยากกินฝรั่งกิมจูที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดนครสวรรค์สามารถซื้อได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า สาม
วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากให้เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะว่าในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์มีการปลูกฝรั่งกิมจูปริมาณมากน้อยขนาดไหนคะท่าน
ครับนครสวรรค์เรามีพื้นที่การปลูกฝรั่งกิมจูอยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าไร่นะครับ
โอ้ค่ะ
โดยภาพรวมของจังหวัดนครสวรรค์มีพื้นที่ทั้งหมด สองพันสี่ร้อย กว่าไร่ครับ
ค่ะ แล้วก็เห็นว่ามีการพยายามที่จะชูในเรื่องของอัตลักษณ์ผลไม้นั่นก็คือฝรั่งกิมจูของที่นี่ด้วยที่มีความแตกต่างจากที่อื่น
ครับ ครับ
แล้วทางภาครัฐล่ะคะ มีการส่งเสริมเกษตรกรเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับในหน่วยงานของเราก็คือสำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์กับทางสำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอที่อยู่ในพื้นที่นะครับได้ร่วมมือกันในการส่งเสริมเกษตรกรให้มีการปลูกพืชฝรั่งนะครับเป็นพืชที่ให้ความมั่นคงกับเกษตรกรอีกพืชหนึ่งนะครับครับผม
ค่ะ อืมแล้วทางภาครัฐมีการส่งเสริมเรื่องมาตรฐาน จี เอ พี หรือว่า Organic Thailand ยังไงบ้างคะท่าน
ครับสำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ร่วมมือกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครสวรรค์
ค่ะ
ในการตรวจสอบคุณภาพแปลงกับเกษตรกรที่ปลูกฝรั่งพันธุ์กิมจูนะครับโดยให้ได้รับรองมาตรฐานในเรื่องของ
ค่ะ
จี เอ พี ครับ
อืมสุดท้ายนี้อยากให้ท่านเกษตรจังหวัดค่ะ
ครับผม
ช่วยแนะนำเชิญชวนกับหลาย ๆ ท่านที่ชื่นชอบเรื่องของการทานฝรั่งอยู่แล้ว อยากให้มาลองชิมฝรั่งของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับ ครับครับนครสวรรค์นะครับเรามีฝรั่งกิมจูนะครับที่ขึ้นชื่อเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของนครสวรรค์เลยนะครับและทานฝรั่งมากๆก็ดีต่อสุขภาพนะครับไม่มีผลเสียต่อร่างกายนะครับสำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ร่วมมือกับสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดนครสวรรค์และศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครสวรรค์ในการส่งเสริมเกษตรกรให้ปลูกฝรั่งพันธุ์กิมจูให้ได้คุณภาพมีมาตรฐานและการทานฝรั่งมีแต่ประโยชน์กับร่างกายนะครับเพื่อสุขภาพโดยโดยแท้จึงเชิญชวนให้พวกเรามาส่งเสริมในเรื่องของการปลูกฝรั่งพันธุ์กิมจูให้เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดต่อไปครับผม
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณท่านเกษตรจังหวัดนครสวรรค์เป็นอย่างสูงนะคะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะคะ ถ้าคิดถึงผลไม้ที่อร่อยสดชื่นและมีประโยชน์ต้องนึกถึงฝรั่งกิมจู ผลไม้อัตลักษณ์ของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ